ในค่ำคืนที่ความมืดปกคลุมปราสาทบัลเลกิน ประเทศสกอตแลนด์ เสียงเปียโนบรรเลงขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ทุกคืน เสียงดนตรีจะเริ่มขึ้นตอนตีสาม ถึงแม้จะไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลย เจ้าของปราสาทซึ่งเป็นตระกูลสจวตได้รับรายงานเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้มานานหลายทศวรรษ นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นบันทึกว่า ปราสาทบัลเลกินสร้างขึ้นในปี พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก และเป็นที่รู้กันว่ามีประวัติเรื่องราวเหนือธรรมชาติมากมาย เรื่องราวของผีเปียโนนั้นสร้างความประหลาดใจให้กับบรรดาผู้ที่กล้าเข้าไปสำรวจห้องดนตรี ผู้มาเยือนหลายคนยืนยันว่าได้ยินเสียงเปียโนดังแว่วมา แม้ว่าประตูห้องจะถูกล็อกจากด้านนอก และกุญแจก็หายไปนานแล้วก็ตาม การตรวจสอบภายในห้องไม่พบข้อบ่งชี้ว่ามีมนุษย์คนใดอยู่ภายใน หรือมีกลไกใด ๆ ที่จะทำให้เปียโนเล่นได้เอง นักวิจัยด้านอาถรรพ์หลายรายได้เข้ามาตรวจสอบปราสาทบัลเลกินเพื่อพิสูจน์เรื่องราว หนึ่งในนั้นคืออดาเกะ ผู้ซึ่งบันทึกประสบการณ์ของเธอในปราสาทนี้ไว้ในเอกสารที่มีชื่อว่า A Personal Record of a Haunted House ในปีคศ พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เธอระบุว่าได้ยินเสียงเปียโนหลายครั้ง และยังพบกับเหตุการณ์ประหลาดอื่น ๆ อีกมากมายภายในปราสาท แม้จะมีการพยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ เช่น การสั่นสะเทือนของโครงสร้างอาคาร หรือปรากฏการณ์ทางเสียงที่ซับซ้อน แต่ก็ยังไม่มีข้อยุติที่เป็นที่ยอมรับ นักวิทยาศาสตร์บางรายเสนอว่า อาจเกิดจากคลื่นเสียงความถี่ต่ำที่สามารถทำให้เกิดการสั่นสะเทือน หรือปรากฏการณ์ทางจิตที่ทำให้ผู้สังเกตการณ์เข้าใจผิด จนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของผีเปียโนแห่งปราสาทบัลเลกิน ยังคงเป็นปริศนาที่เชื้อเชิญให้ผู้คนเล่าขานถึงความลึกลับของสถานที่แห่งนี้ เสียงเปียโนที่ดังขึ้นในความมืดมิดยามค่ำคืน ได้กลายเป็นตำนานประจำปราสาทบัลเลกิน ที่ผู้คนยังคงพูดถึงกันไม่เสื่อมคลาย